สวัสดีครับ
ขอจะแห้งขอจะแรงขอจะไม่มีใคร ใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทราย ไม่มีใครเข้ามาให้ชื่นใจแต่พอเจอเธอมันก็ฟื้นไหมแห้งมาเท่าไรเมื่อได้เจอน้ำก็ไม่ช้ำใจ
ชุบชุบชุบเข้ามาให้ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพักเธออันนี้ flow ใจพูดจากที่มันแรงกล้าตอนนี้มันเริ่มซาบซาบเพราะได้ยินอยู่ข้างข้างอยู่อู้
นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่
แค่เธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะว่าใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ช้ำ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 หัวใจฉันมาช้ำ
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
ทำให้เธอนั้นรอรักทำให้เธอนั้นน่ารัก Never met someone like you ฉันนั้นอยู่ทอดเท้าฉันคนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้พูดนะ baby it's true
ถ้าสงบสงเงียบไม่มีสติสงบสงัดเพราะเธอมันตามมาเข้ามาแค่มาแวะมาทัก อยากให้ชีวิตฉันต้องไปสกิดสักนิดสักนัดมันคงไม่ผิดที่จะแวะไปเป็นระยะ
นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่
เธอแป๊บเดียวรู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ช้ำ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 หัวใจฉันมาช้ำ
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ช้ำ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 หัวใจฉันมาช้ำ
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารัก
ช้ำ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 หัวใจฉันมาช้ำ
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่ เพราะคนอย่างเธอน่ารักชม
สวัสดีครับ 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 เปิดกันอย่างสุดมันเลย
มา แนะนำตัวอีกสักหน่อยดีกว่า
มา
วีนัชแนล
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ สโมเต
สมัย สวัสดีครับไลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ สวัสดีครับผมตุ้ยนะครับผม
อยากแตกก็แตกต่างหน่อย
มันก็ต้องแบบมีลูกเล่นบ้างนะครับผมก็เหมือนที่เราเล่นเกมกันอันไหนไม่พูดถึงเกมก่อนอันนี้นิดนึงแล้วกันมีใครทายถูกไหมว่าเป็นเลโก้
ไม่น่ามีมันไม่ออกลายเลยเนาะใช่ไหม
ส่วนใหญ่ทายเป็นใครกันอ่ะ
ไม่มีแต่คน blame ผมว่าผมเป็นแบบ Bad Santa
ไม่แต่เขาจะได้ bad หรือเปล่า
ไม่แล้วเขาจะได้เพราะนี่กลัวลูกโป่งเหมือนกัน
อ๋อผม act เนียนปะ
แอคเป็นคนดีเนียนไหม
ไม่ เล่นละครค่ะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้กลับมาเป็น LYKN แล้วขอเก็บภาพคู่กับทุกคนหน่อยได้ไหมครับผม
มาเยอะขนาดนี้
แน่นอนมาเยอะ
สักหนึ่งรูปด้วย
ถ่ายรูปกันสักหน่อยดีกว่า
และคือวิวข้างหลังคือสวยสุดลูกหูลูกตามาก
จริง อย่าลืมนะครับ มีต้นคริสต์มาสสูง 9 เมตรอยู่แล้วก็อุโมงค์นะครับยาว 20 เมตรอยู่ด้านหลัง
ใช่
ระหว่างเดินไปก็มีร้านอาหารอีก 40 ร้าน
โอ้โห
my god
บอกเลยว่าว่างๆนี่ใช้กิจกรรมแล้วจะมีแบบสอยดาวด้วยนะ
ยังไงนะยังไงนะมาสอยมา
ถ่ายรูปหน่อยดีกว่าผมเคย
นับไหมนับวะ
มา
ย่อไหมย่อ
เป็นภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่งกี้ก็ได้ระวังลูกกระเดือกจะเจ็บนะทุกคน ขอโทษขอโทษหยอกหยอก
ภาพนิ่งนะครับทุกคนทำมืออะไรแค่ได้ไหมครับ มือแบบนี้นะ
เห็นทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นแนวตั้งอย่างนี้เห็นทุกคน
นี้กล้องจาก Riser Music นะ
แน่นอน เป็นวิดีโอซึ่งจะให้พูดว่าอะไรครับ น้องวิลเลียมแล้วกัน
ฮะพูดอะไรดีพูดอะไร โทษทีวันนี้ผมมาสาระซื้ออะไรแค่แล้วกันครับ
พร้อมกันนะ
เออ
คำน้อยขอเสียงดัง ๆ เลยนะครับทุกคน มา1 2 3 LYKN
นี่ บอกเลยว่าวันนี้คนเยอะจริงๆเยอะมากเยอะมาก
ใช่
บอกเลยภาพที่ออกไปนะทุกคนสวยหล่อแน่นอนนะครับ
แน่นอนแน่นอน
แต่ก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Grab Merry and Munch มากนะครับผมที่เชิญชวน LYKN มาในวันนี้ให้มาเจอกับ LYKYOU ที่น่ารักแบบนี้นะครับทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ได้ข่าวว่างานนี้มีแฮชแท็กด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แฮชแท็กนะครับใครถ่ายไปก็อย่าลืมติดนะครับ
เป็น
Grab Merry Munch X LYKN นะครับ
Grab Merry Munch X LYKN นะครับผม
ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปแอบส่องนะทุกคน แท็กกันมาเยอะๆนะครับผม
ได้ไหมฮะ
ไม่แอบส่องส่องเลย ใช่
อยากอุ้มทีวี 20 นิ้วบ้าง
โอ้โหลองไปเดินอุโมงค์20 เมตรก่อนแล้วนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย
Oh my god
ผมว่าทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับเพลงต่อไปแล้วนะครับ
ไปครับไปครับทุกคนวันนี้เป็นวันดีครับทุกคนไป
LYKN พร้อมไหม LYKN พร้อมไหม
พร้อม
LYKYOU พร้อมไหม พร้อมแล้วไปสนุกกันเลยครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
ช่วยร้องด้วยนะ ช่วยร้องด้วยนะ
ไหนใครเรียนโรงเรียนไหนครับผม
เคยสงสัยไหมทำไมฉันถึงชอบแกล้งมอง ชอบไปทักชมน่ารักนะเธออยู่บ่อยครั้ง เธอคงเผลอคิดเข้าใจว่าฉันไม่จริงจังเหมือนกับใครๆที่หลงไหลเธอ เธอน่ารักฉันก็น่ารักคนน่ารักไม่จำเป็นต้องใจร้าย ได้โปรดเธอ จงเชื่อฉัน ว่าใจของฉันมันมีเพียงแค่เธอคนเดียว รักไม่หลอกไม่รักก็คงไม่ยอม รักนี่ไม่ได้หลอกนะเธอนะ รักและหยอกไม่หลอกมาสองตาไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ Baby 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 I will treat you right. Baby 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 I will treat you right. Baby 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 I will treat you right. ไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ ไม่ต้องกลัวนะคนดี Cause you drive me crazy ประธานาธิบดีบารักโอบามา ที่สกิดไม่ได้คิดจะหลอกเลยเขาสนิทเคยได้ชิดได้หยอกเอ็นแค่หน่อยสักนิดจะได้ไหม
Hey girl ฉันไม่เหมือนแค่คนที่เคยได้เข้ามาลองดูชัดๆอีกทีเพื่อฉันคนนี้เป็นคนที่เข้าตาเศร้ามากี่ครั้งเดี๋ยวฉันจะเข้าไปปลอบน่ารักอย่างนี้เอาเธอคนนี้ยังจะได้กอด
You see you ain't not call me papa then you are mama เกี่ยวกันสัญญาว่าไม่ได้มาหลอก เธอน่ารักฉันก็น่ารักคนน่ารักไม่จำเป็น ต้องใจร้ายโปรดเธอ จงเชื่อใจ ว่าใจของฉันมันมีเพียงแค่เธอคนเดียว
รักไม่หลอกไม่รักก็คงไม่ยอม รักนี่ไม่ได้หลอกนะเธอนะ
รักแค่อยากให้ลองมาสบตาไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ
ฉันก็รอเธออยู่เธอรู้ไหม ชอบอย่างนั้นที่มาที่นี่แต่เธอไม่ยอมฉันก็ไม่ติดหรอก
แต่ขอหน่อยแค่พูดคำว่ารัก
รักไม่หลอกไม่รักก็คงไม่ยอม รักนี่ไม่ได้หลอกนะเธอนะ
รักแค่อยากให้ลองมาสบตาไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ Baby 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 I will treat you right.
Baby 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 I will treat you right. Baby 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 I will treat you right.
ไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ
รักเลยยอมเลยรักมาสบตาไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ
เฮ้ยขอด้วยได้ปะ
ช่วยด้วย อย่ามาทำเป็นแอปเหงา เดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนเลย
Let's go.
ฉันไม่รู้ไม่ได้กล้าเดาว่าเธอรักเขามากเท่าไรแต่ฉันแค่รู้และก็แน่ใจ ว่าคนนั้นไม่ได้รักเธอ
เขาโลเลไม่เหมือนคนแต่เธอกำลังเลตัดไม่ลงแล้วฉันลองเอาตัวขึ้นมาข้องเกี่ยวคือเรื่องนี้ทำงาน
ความเดียวดายทำให้ใจเธอคิดมากแต่ที่ในความเป็นจริงถ้าจะทิ้งก็ไม่ยากแค่พูดว่าเลิกเลิกเลิกเจอคนไม่จริงใจยังไงก็ต้องเลิก
รักใคร เพียงคนไม่ขอแค่นั้นอย่างเธอนะหาใคร ที่ดีได้มากกว่านั้นเก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ เลิกกันเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาไป เอาไป
ฉันไม่ทราบในคนหนึ่งฉันเหงาขึ้นมาพอดี นะขอเหงาเป็นเพื่อนแค่เธอ
ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือฉันดูแลเธอได้
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
เขาที่คนไม่จริงใจคือการลองมองหาคนใหม่หาใครไม่เจอ จะมองไกลมองเธอ มีบางคนที่ตามให้เธอประจำและก็จะให้เธอหนึ่งคำอยากให้เธอได้ฟังจริงจัง baby
เขามันโคตร bad มาทำเธอ sad ทำฉันโคตรแมนขี้จุจุอาสาจุจุปล่อยเธอจะคนดีๆเพราะเดี๋ยวเธอเองก็ต้องมาเจอฉันจะเป็นไหลเธอพิงจะเป็นหมอยเธออิงจะคอย entertain กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะอยู่กับเขาไม่โอเคแต่ว่าฉันโอเคเราไม่เกเรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
เธอรักใคร ผิดคนไม่ก็แค่นั้นเธอนั้นหา ใครที่ดีได้มากกว่านั้นเก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ เลิกกับเขาเดียวเขาเป็นเพื่อนเอาไป เอาไปถ้าฉันนั้นเศร้าในคนหนึ่ง ฉันเหงาขึ้นมาพอดี นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อ สิ่งนั้นฉันดูแลเธอก็ได้
Thank you, yeah. Are you ready?
เขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาไป เอาไปก็ฉันนั่งเศร้าในคนเดียว ฉันก็ชักเหงาขึ้นมาพอดี นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอกันเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาไป เอาไปก็ฉันนั่งเศร้าในคนเดียวฉันก็ชักเหงาขึ้นมาพอดี นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได้
LYKN
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ LYKN
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตให้น้องๆได้ซับหน้าซับตา ก่อนนะทุกคนนะอ่ะเชิญนั่งข้างก่อนเลยจ้าทุกคนน้องๆเก่งไหม น่ารักไหม หล่อไหม ร้องเพลงเพราะไหม เก่งมากๆทุกคนก็เก่งมากๆเช่นเดียวกันนะคะ มากันเยอะมากเลยวันนี้นะคะ เออ เย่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  เย่เย่เย่ เมื่อกี้จุใจมากสามเพลงด้วยทุกคนค่ะแน่นอนเลยนะคะ
แน่นอนครับผม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้ที่ไม่ได้มาเจอ LYKYOU ทุกคนแล้วก็ได้มางานของ Grab XPMCU Merry and Munch วันนี้ค่ะ
ครับ อ๋อโอเคได้ก็ <laughs> ผมก็ได้
ครับผม
ไม่ด้วยความที่วันนี้แบบว่าเราเห็นทุกคนเต็มที่กับพวกเรามากแล้วก็เราก็เลยเต็มที่กับทุกคนกลับเพราะว่าทุกคนเห็นไหมพวกเราเต้นเต็มมากเลย เห็นปะไม่เพราะฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ร้องดังมาก
เออ
ฝั่งนี้ร้องไหมร้องเหมือนกัน
เนี่ยตรงเนี้ย ฝั่งร้องเหมือนกันแต่ว่าฝั่งเนี้ยฮู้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 อย่างเงี้ย
ร้องเหมือนกัน
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
ช่วยเหลือช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลกันเกื้อหนุน
ค่ะ เกื้อกูลกันนะคะเกื้อกูลกันอย่าลืม ถ้าเกิดว่าชอบมีมีมมีวิดีโอที่น้องเนี่ยเต้นกันสุดเหวี่ยงไปเลย เอาไปลงที่ไหน #GrabMerryMunchXLYKN นะ อย่าลืมนะทุกคนนะนะคะ งานยังมีจนถึงวันที่ 29 ค่ะ เชิญชวนทุกคนมางานหน่อยจ้า เด็กๆจ๋า
ครับผมงาน Grab นี้นะครับก็จัดถึงวันที่ 29 เลยนะครับ แล้วก็เราเป็นเพียงคนที่มาครอบครองมอบความสนุกให้ทุกคนในวันที่ 26 นี้แค่นั้นนะครับผม
ค่ะ
วันต่อมาก็ยังมีพี่เจมีไนน์โฟร์ท
เอ้ย
ใช่ครับผมก็ทุกคนสามารถมาหาความสุขจากที่นี่ได้เลยนะครับจุฬาซอย
ค่ะ
5 ครับผมเป็นครั้งแรกเลยด้วยที่ได้มาเต้นโซนนี้
ค่ะ
มันมาก
สนุกมากเนาะวันนี้จอยมาก
สนุกมากเลยเพราะว่าสุดได้เล่นเกมด้วยได้โชว์ด้วยเลยทุกคนก็มีความสุขร่วมไปกับเราด้วยนะครับผมบอกเลยเลยว่า
ค่ะ
นอกจากอิ่มอาหารแล้วก็ได้อิ่มความสุขจนมันล้นออก เข่าหมดละ
<laughs> นะคะอ่ะผลงานดีกว่าช่วงนี้ค่ะเขาติดตามกันอยู่จากทุกคนค่ะฝากผลงานหน่อย
ก็ช่วงนี้นะครับ LYKN ก็ กำลังมี plan แต่ก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็น plan ของปีหน้านะครับผมก็อยากจะอุบอิบไว้ก่อน แต่ว่าถ้าทุกคนอยากติดตามก็ไปติดตามใน LYKN Official นะครับ มีข่าวสารของ LYKN หมดเลยนะครับ แล้วก็ งานต่างๆ ก็อย่าลืมไปติดตาม LYKN นะครับฝากด้วยนะครับ
จ้า ฝากทิ้งท้ายหน่อยดีกว่า ด้านล่างขอมาคริสต์มาสแล้วอยากส่งให้ส่ง kiss ให้หน่อย ส่ง kiss พร้อมกัน พร้อมหนึ่งสองสาม และนี่คือ LYKN ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
มา
สวัสดีครับ
ถ่ายภาพกันสักหนึ่งภาพคุณพี่ค่ะวิดีโอมาด้านหลังได้เลยนะคะวิดีโอด้านหลังได้
มาถ่ายภาพดีกว่า
มาจ้าถ่ายภาพนะคะ เก็บภาพวิดีโอได้เลยนะคะ เป็นภาพที่ระลึกนะคะว่าทุกคนค่ะ LYKN นะคะได้มานะคะ งานของเราค่ะ Grab XPMCU นะคะ Merry and Munch ค่ะ อิ่มสนุกสุดฟิน in จุฬาซอย 5 เห็นด้านหลังหมดนะคะ มาพร้อม 1 2 3 เฮ้ อีกสักรูปนะคะ พร้อม เอาวิดีโอเลยมาวิดีโอเลยค่ะคุณพี่ค่ะ วิดีโอค่ะ พร้อมหนึ่งสองสามไป ตะโกนพร้อมกันว่า LYKN นะ พร้อมหนึ่งสองสาม ตะโกนพร้อมกันว่า Grab หนึ่งสองสาม Grab.
เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณไลค์ยูทุกคนนะคะ ขอบคุณ LYKN ด้วยนะคะขอบคุณแกร็บด้วย
ขอบคุณพี่โกจิด้วยครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ Happy Christmas ครับ
บ๊ายบายครับ